แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ นี่คือร้านเออ It's a this one is a very nice it's a crystal rice you see เนี่ยค่ะเห็นไหมร้านขายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับไฟนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยร้านคริสตัลที่พี่บอกว่าพี่ไปซื้อมาพี่ไปประมูลมานะคะ ดูสิเขาทำมา modern ใหม่ๆนะคะ ดูคริสตัลเขานะคะ ดูคริสตัลนะคะนั่นน่ะเห็นไหมสวยไหมอ่ะราคาตั้งสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะคะราคาขออนุญาตขอถ่ายนะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยคริสตัลนะคะ อันนี้อย่างใหญ่นะคะโหโอ้ยฉันไปประมูลมาแปดร้อยคน โอ้ยถูกว่ะโอ้ยดีใจจังเลยบ้านนั้นที่เขาขายให้ดิฉันแค่แปดร้อยคนนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้ของใหม่นี้เอง นี่ก็คือเป็นร้านอาหารของเออของคนนอโนตนะคะ ของคนนอร์เวย์นะคะ นี่คืออาหารของคนนอร์เวย์นะคะ เนี่ยทั้งหมดเลยอาหารของคนนอร์เวย์นะคะถ้าใครมากินเนี่ยไม่แพงค่ะเจ็ดสิบเก้าโครนร้อยห้าสิบสี่โครน middag หรือว่าอะไร มีของหวานอะไรด้วยนะคะ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อืม ก็เนี่ยค่ะ พี่มาพามาเที่ยวซิตี้ซิอีกแล้วนะคะ วันนั้นที่มาก็บอกแล้ววันนี้คนไม่เยอะพี่ก็เลยกล้าเดินมานะคะ แล้วมีห้องน้ำที่สะอาดมากนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ อืม เดี๋ยวพี่ก็จะไปร้านขายยานะคะเพราะพี่มาเอายาค่ะ ยาพี่หมดแล้วอ๋อคุณหมอสั่งให้แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะ ก็พามาเดินดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวพาเข้าร้านขายยานะคะ อืม นะคะ เห็นไหมไอ้นี่มันเป็นร้านที่ขายของถูกนะคะ นี่คือเขานู่นละมอนยี่สิบยี่สิบแปดโอ้เนาะนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย มันมีหมดเลยนะคะ เนี่ยมันขายของได้ถูก มันเป็นของที่ถูกอะค่ะ เพิ่งเห็นนะคะ เนี่ยร้านนี้นะคะ คือมันเป็นครึ่งราคาทั้งหมดเลยแลกแบบมันเขียนว่ามันเขียนว่าแลกแบบว่าแต่พี่เสยโอ้โหมีหมดเลยค่ะแชมพูแชมอะไรนะคะ เยอะแยะไปหมดเนี่ยค่ะ ช็อกโกแลตนะคะเข้าไปดูดิอ๋อเออของถูกเยอะเลยเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย เราก็ไปซื้อเอาซะแพงเลยเนี่ย เนี่ยยาสีฟันที่เราชอบใช้เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบแปดโคนสองอัน ป๊าด เนี่ย ถูกแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พี่จ่ายก่อน สี่สิบแปดคนสองอันนะคะแล้วก็ ดูสิคะเนี่ยมีหมดเลยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยน้ำยงน้ำยาล้างปากถูกนะคะเนี่ยร้านนี้เพิ่งเปิดเนี่ยสิบเจ็ดคน น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ถูกมากเลยเนี่ยร้านเนี้ย เนี่ยถูกกว่าร้านทั่วธรรมดาทั่วไปอีกนะพี่เพิ่งเห็นนะคะเนี่ย เนี่ยโอเมก้าแทนะคะ วิตามินดีเนี่ย เห็นไหมคะขิงเขิงอะไรมีหมด อ๋อน้ำยาล้างมือเนี่ย คลีนโฮน อืม นี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมพอเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าผัวไม่มาเนี่ยมาคนเดียวเนี่ยจะได้เห็นไหมได้เห็นของถูกๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยแชมพูแชมพูนะคะมีหมดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสี่สิบสองคน ป๊าดเนี่ย ทำไมมันไปซื้อเอาของแพงแล้วเนี่ย เนี่ย มีรถไหม มีที่ใส่ไหม อ่ะซื้ออีก มันถูกอ่ะ เพราะว่าเราซื้อไปมัน มันมันถูกอะค่ะ ไม่ซื้อ เนี่ยยาสีฟันตั้งสองแพ็คมันสี่มันตั้งนั่นแพ็คเดียวที่ในร้านค้าธรรมธรรมดาทั่วไปมันตั้งเกือบห้าสิบโครนะคะที่นี่มันถูกอะแล้วก็มันยี่ห้อเดียวกันด้วยนะคะดูสิคะเนี่ย เนี่ยสามีไปซื้อทำไมแพงจัง เออ น่ะ น้ำยาล้างมือมีไหมเอ่ย โอ้เดี๋ยวบุญนี่สำหรับคนที่เป็นรังแค นี่เห็นไหมคะยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเห็นไหมคะเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้สามสิบเจ็ดโคน แชมพูบอลซันนะคะ ป๊าด ลองดูดิ เอาอีกค่ะ ลองดูนะคะเนี่ยเห็นไหมมันถูกอ่ะ ร้อยสามสิบสี่โคนตั้งกี่ลิตรเนี่ยใช้ได้เป็นปีแล้วเนี่ย เนี่ย แชมพูกับบาซัมหมายถึงแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะนี่ conditioner เห็นไหมคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้เห็นมาใหม่ก็เอาแหละ มันน่าใช้อ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ป๊าด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยของ Head and Shoulder เก้าสิบเก้าโคนเองตั้งเยอะเนี่ยเห็นไหม ที่ร้านทั่วไปตั้งแพงนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยจาริดาต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่า อีสามีมันด่าอีกเดียว ไม่ด่าหรอกค่ะแต่ว่า อ๋อ ที่ดาเพิ่งรู้นะคะว่าร้านนี้เขาเพิ่งขายมีของของขายถูกๆโอ้ อ่าหาซื้อไอ้ นี่เห็นไหมคะนี่ นี่เวีย สามสิบหกคน อันนี้ให้ นาทูรัน ศูนย์ perfume เหรอคะ อ่าศูนย์ perfume อันนี้ไม่เอาดีกว่าเอาแบบนั้นดีกว่า มันเลย มันไม่มีไอ้นี่มันไม่มีไอ้นี่มันไม่มีที่น้ำหอมนะคะ ไม่มีน้ำหอมสี่สิบสองคน อ่า ที่ของของของนาทูรันงั้นก็เอาของไอ้นั่นดีกว่าที่มันหอมๆเนาะ เอาที่มันหอมๆดีกว่า นี่ของนีเวียเนี่ย อะโลเวราเลย สามสิบหกคนเองเนี่ย ถูกถูก เนี่ย ทำไมมันไปซื้อ ถูกค่ะถูกถูกอ่ะ เนี่ยค่ะ กรีนที นี่หาที่เอเอล้างมือนะคะ เห็นไหม shower gel อืม เนี่ยค่ะ ซอฟตันซินเซนอก สามสิบแปดคน เออ สามสิบเก้า เซนอก โอ้ของถูกทั้งนั้นเลยอ่ะ ร้านนี้มีแต่ของถูกๆนะคะเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยขี้ กันดงกันแดดยี่ห้อเดียวกันหมดนะคะเนี่ยถูกถูก เพิ่งเห็นนะคะเนี่ยว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วมันขายถูกอะค่ะ อืมโอเคเลยเจอละ คือริดาอยากได้เออ ริดาอยากได้ครีมล้างมือค่ะ ครีมล้างมือ ที่เอาไปใส่ นี่ไงคะที่ริดาบอกอันนี้ค่ะอลิซาเบธอูเดนนะคะอลิซาเบธอูเดนก็มีเห็นไหมคะเนี่ย body cream นะคะเห็นไหมนี่แต่ที่ริดายังใช้ไม่หมด ริดารู้แล้วล่ะทีนี้มาซื้อร้านนี้โอ้ยถูกมาก นะคะ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย body lotion นะคะเห็นไหมนี่มีเยอะแยะร้อยหกสิบแปดโครนของเอลิซาเบธอูเดนนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะของแท้ทั้งนั้น แคมป์ body lotion หรอคะ หุ่นวัดอ่ะ เห็นไหมเขาเยอะแยะเลย โอ้ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ย ตายละ ริดาไม่รู้เลยว่ามันมีนะคะเนี่ย มันมีเยอะเลยน้ำหงน้ำหอมก็มีนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูน่ารักมากเลยขวดเนี้ย ดูสิเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ของยี่ห้ออะไรเอ่ย ร้อยร้อยเก้าสิบสี่โคน มันน่ารักอ่ะ ไม่รู้ดิหอมไหมแต่ไม่รู้ ถึงมันไม่มียี่ห้อก็เถอะแต่มัน โอ้โห แทบแต่เลยมันมีแทบแต่ให้ด้วยนะคะ อืม นี่เห็นไหม ดูสิคะเนี่ย เป็นรูปแอปเปิ้ลอะไรก็มีเนี่ยยี่สิบสองโคนนะคะ สวยมากเลยเนี่ย ใช่หรือเปล่า ใช่อันนี้หรือเปล่า อันนี้ สวยอะ หัวม้า อยากได้อะราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ซื้อ เห็นขวดมันสวยค่ะชอบ <laughs> เห็นขวดแอปเปิล ยี่สิบสองคนฝากพาไปฝากลูกนะ สวย ฝากลูก ฝากลูกน้ำน้ำหอม ฝากลูก เนี่ยค่ะดูสิน่ารักอ่ะ ยี่สิบสองโครนเอง เนี่ยดูสิคะเนี่ย ต้นขวดสีแดง น่าจะหอมนะ เป็นขวดแอปเปิลก็มีดูสิคะ อ่ะสองสีเอาสีทองด้วย สีเหลืองก็สีทอง ซื้อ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  ซื้อค่ะซื้อซื้อ โอ้ดูสิคะเนี่ยรูปหัวใจก็มีค่ะเนี่ยเห็นไหม เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสองโคนค่ะน่ะ ต๊ด ฮะ เอาอีก ตายแล้วริดาซื้อหมดเลยแบบนี้ ดูสิคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของโยก็มีนะคะเนี่ย อ๋อ ไม่มีอยู่พอดีเลยเนี่ย ของอะไรเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยของยี่ห้อเนี่ย Tattoo liner Tattoo liner นะคะเนี่ย gel liner เออ สีดำ คือมันเป็นไหน อืม ชอบสีน้ำ เห็นไหมคะ ชอบสีน้ำตาล น้ำตาลดำมีไหมเอ่ย ถูกนะคะเจ็ดสิบห้าโครนเนี่ยเห็นไหมมันเป็นของยี่ห้อ มันก็ดำไปเนาะ น้ำตาลดำ ลองเอาไปดูสักอันหนึ่งก่อนอ่ะ โอเค ตายแล้วทีนี้หมดหมด พอแล้วมั้งคะเพราะว่าริดามีเยอะมาก โอ้ดูสิคะเนี่ย ตั้งห้าสิบเก้าคนเลยค่ะเห็นไหมที่ในร้านค้าสามร้อยกว่าคนนะคะนี่ ที่ในร้านค้าทั่วไปสามร้อยกว่าคนนี่ที่นี่ห้าสิบเก้าคน ดูสิคะ ทำไมเขาขายถูกจังร้านนี้เหรอเพิ่งมาซื้อใหม่ นี่ของอะไรแม็กดูสิคะแม็กพักตัว ได้ได้ อ๋อมันเป็นแป้งอะค่ะ เห็นไหมคะ แป้ง ริดาต้องใช้สีนี้มั้ง สีนี้เข้ากับริดาหรือเปล่า เท่าไหร่เนี่ยร้อยสามสิบแปดโคนเนาะเดี๋ยวค่อยมาซื้อโอ้ยไม่ไหวแล้ว ริดาซื้อตายเลยแบบนี้ ถูกค่ะถูกมาก โอ้ตายแล้ว ริดาเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าร้านนี้เขาเพิ่งเปิดแล้วมัน เนี่ยค่ะเห็นไหม ตาย Water clean นี่มันคืออะไร ที่ล้างมือหรือเปล่า นี่บุกแม่อัพ นี่สำหรับ ตายต้องหาครีมล้างมือเนี่ยครีมล้างมือ มีไหม ต้องอ่านนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอุ้ยตายแล้วแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็เจอ